วิธีการ test สเกลในโปรแกรมเกรดนะครับ ก็คือ คล้ายๆตัวสร้างครับตีสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนเดิมกว้าง 25 เซนยาว 25 เซน โอเค เสร็จแล้วก็ลอง test ดูครับไปที่เครื่อง plotter แล้วก็ตัวตั้งค่าครับผม ตัวนี้ก็ ตอบตกลงครับก็คือลอง test ออกมาก่อนว่า มันได้ 25 เซนคูณ 25 เซนหรือเปล่า ตรงนี้เราก็พอตธรรมดานะครับก็คือสั่งพอตเพื่อให้มัน test สี่เหลี่ยมผืนผ้าขาดเกินยังไงทีนี้เราสามารถจะ ตั้งค่าได้ที่ Error Adjust ครับ เหมือนกับคล้ายๆตอนสร้างครับก็คือรหัสตัวเดียวกัน 56789 ตอบตกลงครับ ตรงหน่วยแสดงผลเนี่ยก็คือหลังจากที่เราปริ้นออกมาแล้วเราก็ลองวัดว่าความกว้างเนี่ยมัน ได้เท่าไหร่ ถ้าสมมุติว่าเกินไปเป็น 25.1 มิลเราก็คูณ 4 เข้าไป ก็คือเพิ่มเลข 4 ที่ตัวหลังด้านกว้างทำทีละด้านนะฮะกว้างแล้วก็ค่อยยาว แล้วก็ตอบตกลง เอาตัวเลือกเสร็จแล้วก็ลองพอตออกมาใหม่ครั้งหนึ่งลองเช็คดูว่าทีนี้เนี่ยหลังจากที่วัดครั้งแรกมันเกินเนี่ย วัดครั้งที่สองมันพอดีหรือเปล่า ก็คือหลังจากเราเพิ่มไปเลข 4 แล้วเนี่ย มันจะลดให้เรา1มิล แต่ถ้าในกรณีที่ขาดนะครับอย่างเช่นว่าเรา ปริ้นออกมาได้ 24.9 ขาดไป 1 มิล เราก็ต้องลดตัวเลขลง เหลือ 996 ก็คือ ขาด 1 มิลคูณ 4 ก็คือลดลง 4 มันจะเพิ่มขึ้นมาให้เราแต่ถ้าเกิดว่าวัดแล้วมาเกินอย่างเช่น 25.1 เนี่ยก็คือ เราก็ต้องเพิ่มเป็น 1,400 ในลักษณะนี้ก็คือเกินเท่าไหร่ก็คูณ 4 ไปแล้วก็ใส่ตัวเลขไป ด้านยาวก็เหมือนกันนะครับก็คือทำทีละด้านกว้างเสร็จแล้วก็มาเช็คยาวดูว่ายาวมันขาดหรือมันเกินถ้าเกิดว่ามัน เกินก็ลักษณะเดียวกันก็คือเกินกี่มิลคูณด้วย 4 แล้วก็ใส่ที่ตัวท้ายไป แต่ถ้าเกิดว่ามันขาด เป็น 29 จุด เรา ต้องการ 25 ใช่ไหมฮะมันออกมา 24.9 มันขาดไปมิลหนึ่งละเราก็เพิ่มเราก็ลดไปเป็น 996 มันก็จะเพิ่มขึ้นให้เราขึ้นอยู่กับว่ามันขาดหรือมันเกิน โอเค นี่เราก็ลองพอดดูนะครับ หลักการจริงๆแล้วหลักการเดียวกับตอน test ตัวสร้างครับเพียงแต่ว่า ตัวสร้างเนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนค่าตั้งค่าตัวเลขแล้วเนี่ยมันจะไปอิงกับ mark ก็คือ mark มันจะเปลี่ยนให้ด้วยแต่ทีนี้เกรดเนี่ยมันจะแยกต่างหากก็คือเราต้องมา ตั้งใหม่ครั้งหนึ่ง ทีนี้ถ้าโอเคปุ๊บเนี่ยมันจะจำค่าตรงนี้ไปตลอดเลยครับเราก็ไม่ต้องตั้งละก็คือใช้ค่าเซตค่าตรงนี้ไปตลอดเลยครับ